ว่าใครนะ พี่สาว โอบ นิธิ ฟาดแรงถูกทรยศก่อนจบความสัมพันธ์ กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลขึ้นมาทันที หลังนักแสดงสาวมาปางอริสา ได้ออกมาประกาศสถานะโสด จบความสัมพันธ์กับหนุ่ม โอบ นิธิ เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเป็นปัญหาที่ทั้งสองคนพยายามจะปรับแล้ว แต่สุดท้ายก็เข้ากันไม่ได้ ยืนยันว่าไม่มีเรื่องบุคคลที่สาม ท่ามกลางคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมถึงดราม่าต่างๆตามมา โดยล่าสุดทำเอาต่อมกระตุกอย่างแรงเมื่อสาวของหนุ่ม โอบ-โอบนิธิ โพสต์ข้อความฟาดแรงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว หลังเพิ่งมีข่าวน้องชายเจออาถรรพ์จบรัก เจ็ด ปี ระบุข้อความว่า บางครั้งคนเราก็เจอกับความสัมพันธ์ที่บัดซบ ทั้งที่เราไม่ได้เป็นคนผิด แต่เรากลับต้องเป็นฝ่ายที่จมอยู่กับความเศร้า ตอนแรกเราอาจจะเข้าใจว่าที่เสียใจเพราะเรารักเขามาก แต่พอนานๆไปความเป็นจริงมันอาจจะเพราะเราเจ็บใจที่ถูกทำให้เป็นคนโง่ ถูกทรยศก่อนที่จะจบความสัมพันธ์ ขออย่าได้เจอกันอีกนะ ความเป็นเพื่อนก็ไม่สมควรได้รับ และอีกโพสต์ระบุว่าเป็นเพื่อนกันได้แบบจุดๆๆนะคะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างโยงไปถึงปมเลิกกันของคู่โอบกับมะปาง โดยโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ ทำให้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ